โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเว็บ uplay123 นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราลองไปเล่นเกมเป็นเกม Sweet Bonanza ก็แล้วกันนะครับดูซิว่าเกม Sweet Bonanza นะในเว็บนี้เนี่ยเขาแบบจะจ่ายดีหรือเปล่านะครับก็โอเคไปลองดูเพื่อนๆก็ใส่ user รหัสผ่านเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม4235นะเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยครับผม มานะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าเว็บของเขานะครับผมก็ให้เราเนี่ยมากดตรงคำว่าสล็อตนะครับผมกดเข้าไปเลยแล้วก็มากดตรงนี้ฮะเลื่อนหาเกมค่ายที่เราจะเล่น ผมเล่นที่ค่าย PP เพื่อนๆ PP เนี่ยเป็นพวกเกม Sweet Bonanza นะกดเข้าไปเลยนะครับ เรามันโหลดสักนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมพวกค่าย GTM นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูหาเกม Sweet Bonanza เนี่ยเพื่อนๆเกมนี้เลย Sweet Bonanza นะเกมก็จะเป็นเกม Sweet Bonanza อีกหมัดนะครับผมหรือว่าเกมกัปตันเราก็มีนะครับผมเนี่ยกำนันนะกำนัน อะไรเนี่ยชื่ออะไรแม่งไม่สนใจหรอกเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ค่ายเกม Sweet Bonanza แล้วกันโอเคครับผมไปกันเลยนะครับลองเล่นดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูฮะไปฮะทุกคน โอเคนะครับวันนี้ก็มีทุนมาที่ 4,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองจัดดูว่าเกม Sweet Bonanza ตัวนี้นะครับผมมันจะเล่นง่ายแล้วก็แบบแตกดีหรือเปล่านะครับก็โอเคเราดู bet ก่อนเพื่อนๆ bet 40 ซื้อไปเลยดอกเดียวฮะ 4,000 เบบใหม่แม่งจัดเลยเพื่อนๆ ขอดอกแบบดอกเดียวเน้นๆอ่ะเอาดิ เฮ้ยโอเคแตงโมสวย อย่างเงียบดิ เฮ้ยเยลลี่สวย มาดิ กล้วยไป คูณ6 90 540ไอ้เชี่ยแม่งแดกกูไปซะแล้วเฮ้ยไม่ว่ะเฮ้ยคูณ50ลงมาเพื่อนๆเอาดิครับผมเน้นๆฮะดอกนี้ โอ้โห เอาบอกเพื่อนเป็น5 free spin ครับผม จัดดีฮะ ไปวิลงมาสวยเชอรี่ กล้วยไป 42คูณเท่าไหร่ครับเนี่ยคูณ27ฮะ 1,100โอเค ไป หมดแล้วครับผมโอ้โหดอกแรกโดนนะ ไม่อะไม่ยอมเพื่อนๆ ไป 2,400จัดเลย มาเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะ คือแบบมันต้องสุดอะ กระตุกลงมาเลยแบบ มันเหมือนแบบเราเล่นเทอร์โบอะ อัดแบบกดเอาเลย34คูณ26ฮะ904 บาท เฮ้ยอย่ารีตัวแพงเอาดิกล้วยกล้วยไม่จัดว่ะ91คูณ30ฮะ 2,700ครับทุกคนเอาดิ สวยเน้นๆคือสุดอยู่คือโอเคแล้ว โอเคเพื่อน 2,400ได้มา 3,700ฮะคืนทุนครับผม 4,042แม่งคืนทุนเฉยนะครับ มาต่อ มีไหมเนี่ย เป็ด24นะ ไป40 4,000ไปเลย สวยกล้วยสวยเชอรี่ปะเชอรี่อย่างงี้ดิ กล้วยกล้วยไม่มาว่ะไม่ใช่แตงโมพูดผิดขออภัยด้วยโอเค เราลองหน่อยเพื่อน work เพื่อนเฮ้ยเงียบมันก็ไม่เอานะ ว่ามันไม่เงียบหรอก มันแค่หลอกเฉยๆแรก10คูณ26 260โอเค เฮ้ยคูณ50ไอ้เหี้ยแม่งอย่างสุดเอาดิ158เฮ้ยรัวๆเข้ารัวๆไปดิครับ194นะเพื่อนๆคูณ63ครับผม ดอกนี้เน้นๆไปดิ ได้มา 12,000เฮียแม่งอย่างสุด เอาดิ ยังไม่หมด มีต่อเอาดิ สวย118นะผมคูณเดี๋ยวนี้ คูณ18เอาดิอีก 2,000 2,100มันเป็น 14,000แล้ว มาหมดแล้วผม ซื้อ 4,000 นะได้มา 14,000นะผมโอเค สุดครับผมเพื่อนๆผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นแบบเดียวกันกับผมนะก็ uplay123นะครับผมก็สามารถแอดลิงก์นะใต้ล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์กันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม